ใช่ไหมฮะ POL สวัสดีด้วยนะฮะ ระหว่างไฟโปรเจคเตอร์กับหลอดซีนอน เวลาใช้งานกลางคืนแบบไหนจะใช้งานได้ แบบไหนจะใช้งานไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง และแบบไหนถูกกฎหมายขอคำแนะนำหน่อย ไฟโปรเจคเตอร์ต้องใช้หลอดไม่เกิน 6,000K นะครับ หลอดต้องออกค่อนข้างไฟสีส้มนิดนึง หลอด 6,000K เนี่ยมันก็ขาวแต่ว่ามันไม่ได้ขาวจั๊วะหรือไม่ได้ขาวจนสีฟ้า มันจะอยู่ขาวก้ำกึ่งระหว่างขาวจั๊วะกับขาวก้ำกึ่งสีฟ้า มันจะอยู่ระหว่างนั้นนะครับ 6,000K นะ แต่มันไม่แดง หรือมันไม่แดงโล่ มันไม่แดงสีส้ม มันจะอยู่ระหว่างกลาง 6,000K ก็ถือว่าถูกกฎหมายนะครับ 4,300K ถือว่าใช้ได้เลยนะ เมื่อก่อนผมใช้ 6,000K แล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็น 4,300 4,300 ไฟมันก็จะออกแดงนิดนึง แต่สว่างฝ่าหลอดไฮโดรเจนนะครับ ถ้าใช้ไฟโปรเจคเตอร์ผมแนะนำให้ใส่ 4,300K ดีกว่า เพราะว่ามันจะค่อนข้างแดงแต่สว่าง แต่ถ้าใส่ 6,000K ขาว แต่เวลาเจอฝนเวลาที่ไปเจอแสงที่มันไม่โอเคเนี่ย คือสู้ไฟเขาไม่ได้หรอกนะฮะ จริงๆไฟสีแดงมันเป็นสีที่ตัด สีแดงก็คือสีส้มนี่แหละ สีไฟตาโปรเจคเตอร์เรานี่แหละ ไอ้สีไฟตาธรรมดาเรานี่แหละเขาเรียกว่าไฟสีแดงๆเนาะ เอาพูดง่ายๆว่ามันจะแดงๆส้มๆอ่ะ อันนั้นไฟมันจะค่อนข้างตัดแสงได้เยอะกว่า เวลาฝนตกมันก็จะเห็นถนนได้ชัด เห็นเส้นขอบถนนได้ชัดกว่า ก็จะดีกว่า ถ้ามันเป็นไฟรถรุ่นใหม่ๆ ไฟตาโปรเจคเตอร์ที่เขาแถมมาให้เป็นหลอด LED อยู่แล้วเนี่ย หรือว่าไฟโปรเจคเตอร์โรงงานเนี่ยนะครับ ที่เขาเริ่มต้นตั้งแต่เป็นไฟเป็น LED แล้วอ่ะ ไม่ใช่ไฟตาหลอดไฮโดรเจนหรือว่าหลอดซีนอนเนี่ยนะครับ มันจะดีกว่านะ เพราะไฟมันแรงมากแล้วก็มันก็ค่อนข้างขาว แต่เวลาเจอฝนก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเวลาเจอฝนมันไม่เก่ง ผมก็เลยถอดออก อันนั้นคือความรู้สึกผมนะ แต่ว่าถ้าเป็นหลอดไฟตาเดิม หรือว่าไฟตาเดิมโคมไฟเดิมอย่างเงี้ย ถ้าจะไปใช้หลอด LED ก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้คุมไฟนะฮะ เพราะว่าโคมไฟตาเดิมของเราเนี่ย มันเป็นโคมไฟที่เป็นไฟกระจาย มันจะคุมไฟต่อเมื่อเราใช้หลอดไฮโดรเจนที่มันสามารถปรับแสง มันจะคือมันถูกออกแบบมาสำหรับตำแหน่งหลอดไฮโดรเจนตรงนั้นน่ะนะมันจะมีตำแหน่งของมันคือไฟมันจะไม่ไปกระจายหลอกตาชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลองเลือกเอาเนาะ แล้วแต่อันนี้คือผมแนะนำนะฮะ ผมแนะนำได้แค่นั้นเอง ส่วนจะเลือกเอาแบบไหนนะก็แล้วแต่ท่านนะฮะ โอเค พี่ไก่ครับ ขอคำแนะนำหน่อย พอดีอยากใส่เพลาลอยแต่รถเป็น Isuzu Cab ตัวยกสูง ไม่รู้จะโอหรือเปล่า จริงๆตัวยกสูง มันก็ใส่เพลาลอยได้นะมันไม่เกี่ยวกันเพียงแต่มันก็ดัดแปลงมากกว่า ระดับเดิมหน่อย ถ้าเราจะทำเป็นรถบรรทุกเนี่ย ล้อหน้ามันเป็นล้อหน้าใหญ่เนี่ยเราก็ต้องโหลดล้อหน้าลงมาด้วยนะครับก็คือจะต้องเปลี่ยนล้อใหม่นะแต่ไม่แน่ใจว่าไอชุดล้อหน้าเนี่ยไอตัวคันใหญ่เนี่ยมันสามารถใส่ล้อ15ได้หรือเปล่าถ้ามันใส่ล้อ15ไม่ได้เราใส่ล้อ16ได้เราก็ต้องใช้ยางเล็กหน่อยคือให้มัน นึกออกไหมว่าตอนนี้รถมันทรงสูง คือถ้าเราไปเปลี่ยนเพลาลอยเนี่ยเราต้องใส่ล้อ15นะฮะแล้วก็ทรงก็คือไม่ต้องโหลดให้มันเตี้ยเพราะมันตัวมันยกสูงอยู่แล้วถ้าเรายิ่งไปโหลดมันเตี้ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เราก็ทำทรงธรรมดาท้ายมันก็จะสูงอยู่ปกติ นะครับใส่แหนบแต่ว่าทีนี้ คือช่างอ่ะเขาแปลงได้นะครับช่างเขาแปลงได้หมดแหละนะเพราะปกติเนี่ยแหนบมันจะอยู่บนเพลาใช่ไหมทีนี้เราใส่เพลาลอยแหนบมันจะไปอยู่ใต้เพลาก็ต้องเปลี่ยนในชุดแหนบใหม่อีก หรือว่ามันจะต้องกลับแหนบใหม่ไม่แน่ใจนะอันนั้นช่างเขาทำนะ พอเพลามันอยู่ข้างบนปุ๊บรถมันก็จะโหลดลงมาแล้วทีนี้เราก็ต้อง แต่งหน้าช่วยนะครับถ้าเอาล้อเดิมหน้ามันก็เชิดถ้าเราจะไปโหลดหน้าช่วยเราก็ต้องทำใจ มันไม่ได้นิ่มเหมือนเดิมแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไปแต่งมาปุ๊บแล้วขับแล้วบอกโอ้ยมันไม่นิ่มเหมือนเดิมเลยขับมันไม่ดีไม่โอเคอะไรเงี้ยคือเราต้องเข้าใจคำว่ารถแต่ง รถตอนเนี้ยมันเป็นไฮแลนเดอร์อยู่สมมตินะเป็นยกสูงอยู่อย่างเงี้ยเราใส่มันก็หน้าลอย นะครับถ้าเราไปโหลดหน้าหน่อยหน้ามันก็ไม่ลอยแต่ถ้าเราไปโหลดหน้าหน่อยเวลาวิ่งรถเปล่าๆมันก็แข็งนิดนึงแล้วมันอาจจะกระเด้านิดนึงเราก็ต้องทำใจคือการปรับแต่งรถ ปรับแต่งแล้วยังไงก็ขับไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่ว่ารถออกมาจากบริษัทออกมาจากศูนย์แล้วมันวิ่งแบบนี้เราชินกับแบบนี้พอเวลาเราไปปรับแต่งแล้วบอกโอ้โหมันขับไม่ได้เลยไหนบอกว่าดีมีใครหลายคนนะที่แชทมาถามผมในเนื้อเรื่องของเรื่องเพลาลอยเรื่องเลือกรถเรื่องเลือกน้ำมันเครื่องเลือกเบรกเลือกคลัตช์เลือก ยางรถเลือกแม้กระทั่งเติมน้ำมันดีเซลเลือกอะไรก็แล้วแต่ใครถามผมแล้วแต่ผมก็ตอบไปตามเนื้อผ้าเท่าที่ผมคิดได้ แต่ผมไม่แนะนำให้ใครทำ หรือฟันธงให้เขาทำแบบนั้นเลยเพราะว่าเวลาถ้าเขาเอาไปทำแล้วเขาไม่ดีเขาเอาไปใช้แล้วเขาไม่ดีเขาไปใช้แล้วหรือว่าเขาไปทำแล้วมันมีปัญหาเดี๋ยวเขาจะด่าผมเพราะฉะนั้นผมก็จะพูดแค่กลางๆ คุณต้องเลือกเอาเองครับนะครับอย่างสมมติว่าการปรับแต่งรถอย่างเงี้ยผมก็จะพูดข้อดีให้ว่าใส่เพลาลอยนะครับ รถที่บรรทุกค่อนข้างที่จะหนักและก็วิ่งไกลแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เพลาเดิมแล้วนานๆเนี่ย ควรที่จะต้องเปลี่ยนใส่เพลาลอยเพราะ มันไม่อันตราย รถที่ไม่ได้ใช้เพลาลอยเสี่ยงอยู่2อย่างที่จะไม่รู้ตัวเลยก็คือ1ยางระเบิด2เพลาขาดโดยที่ไม่รู้ตัวมีอัตราความเสี่ยงถึง2อย่างหลักๆรถที่ใช้เพลาลอยจะมีอัตราความเสี่ยงอยู่1อย่าง1คือยางระเบิด เพลาไม่ขาด ก็มีแค่ยางระเบิดอย่างเดียว ไม่มีใครอยากเพิ่มความเสี่ยงให้กับชีวิตตัวเองถูกต้องไหมครับดังนั้น ยางระเบิดเราจะรู้ไหมมันจะระเบิดเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เรารู้ว่าเราใส่น้อยได้ยางมันก็ไม่ระเบิดเราดูแลยางอย่าให้มันมีรอยขีดข่วนได้มันก็ไม่ระเบิดเราเปลี่ยนยางตามรอบอายุไขของมันมันก็ไม่ระเบิดเราอย่าไปฝืนยางมันก็ไม่ระเบิด สุดท้ายแล้วถ้ามันจะระเบิดมันก็เรื่องของมันก็ถือว่าซวยที่สุดแล้วถ้าเราดูแลได้ดีขนาดนี้แล้วเรารักษามันได้ดีขนาดนี้แล้วมันยังระเบิดก็ช่างมันไปนะอย่าไปซีเรียสนะครับยางมันก็มีระเบิดได้นะฮะ ไม่ว่าจะทุกหนักทุกเบามันก็ระเบิดได้มันอยู่ที่เราดูแลเพราะฉะนั้นรถที่ไม่ได้ใช้เพลาลอยมีอัตราความเสี่ยงถึง2อย่างไอเสี่ยง2อย่างเนี่ยมันเสี่ยงกับชีวิตตัวเองด้วยนะครับ เข้าใจไหมฮะ ผมไม่ได้พูดให้กลัวนะ แต่ผมนอนโรงพยาบาล2วัน รถเสียหายทั้งคัน ของในรถเสียหายถึง 70,000 ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าผมเคยเป็นมาแล้วนะฮะ และทุกวันนี้ รถทุกคันที่ผมทำออกมาในตอนที่ผมขับรถบรรทุกผมก็ใส่เพลาลอยตลอดไม่วิ่งเพลาเดิมมันอันตรายนะครับโอเคนะใครมีคำถามเข้ามาถามได้นะเข้ามาพูดคุยได้นะการปรับแต่งรถเนี่ยมันปรับแต่งได้ทั้งนั้นนะฮะคุณชายนะคุณชายลองเลือกเอาเนาะแต่ถ้าปรับแต่งรถแล้วเนี่ยคือเราต้องทำใจนะ ว่ามันต้องใช้งบหนึ่งอย่างแล้วมันก็จะบานปลายไปทีละนิดทีละหน่อยปรับบางทีมาแต่งมาแล้วบางทีมันยังไม่ดีพอมันก็ต้องไปปรับแต่งอีกอะไรเงี้ย มันก็จะหมดเงินเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากได้ความปลอดภัยนะฮะก็คิดว่าเพลาลอยดีกว่าเนาะแต่เรื่องการแปลงอ่ะให้เป็นหน้าที่ช่างกันแล้วกันคือช่างเขาจะเก่งกว่านะคือถ้าพูดอะมันนึกภาพไม่ออกนะครับนะต้องไปชี้ อย่างเงี้ยจำจี้มาเครือเปาะแปะไม่ใช่ <laughs> โอเคนะอ่ะ พี่ครับโช้คหลังต้องใส่กี่นิ้วครับโช้คหลังมันอยู่ที่รถเราโค้งมากโค้งน้อย ถ้าจะให้ดีจอดรถแล้วก็เอาตลับเมตรเข้าไปวัดโช้คบนหูโช้คบนกับหูโช้คล่าง แล้วก็ไปบอกทางร้านว่าโช้คเราตอนรถเปล่าๆเนี่ยมันอยู่ขนาดนี้นะครับ นะเอานิ้วตรงนั้นไปบอกเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดโช้คให้เรามานะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า รถเราเนี่ยมันสูง นะฮะหูโช้คล่างกับหูโช้คบนอ่ะมันสูงกันขนาดไหนนะฮะ วัดเลยครับนะเอาตลับเมตรวัดไปว่ามันห่างกี่นิ้วกี่เซนแล้วเอาไปซื้อโช้คครับ ทางร้านเขาจะบอกเราได้เลยว่าเราควรจะต้องใช้โช้คแบบไหนนะครับโอเคเนาะ ปล่อยรถให้อยู่ในระดับเสมอๆแล้วเอาตลับเมตรวัดเอาเดี๋ยวเราจะได้ค่าของการที่เราจะไปซื้อโช้คแล้วครับเพราะว่ารถเปล่าๆมันอยู่แค่เนี้ย โช้คเขาก็ต้องเผื่ออยู่แล้วถูกต้องไหมครับ โช้คมันสามารถยืดหยุ่นได้ประมาณคืบนึงอย่างเงี้ยนะครับเขาต้องซื้อเผื่ออยู่แล้วอันนี้คือประมาณนะ โอเคนะเข้าใจนะเข้าใจหลักการไหมเอาตลับเมตรวัดล่างวัดบนนะแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปบอกเขาเนี่ยว่ารถเปล่าๆรถอยู่ว่างๆของเราเนี่ยรถไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ยมันสูงขนาดเนี้ยเราจะต้องใช้โช้คประมาณไหนดีเดี๋ยวเขาจะจัดมาให้เรานะครับโอเคเนาะ โอ้โหไม่ยาวล้อหลังขอบ14 15ไหนดีกว่า มันอยู่ที่เครื่องยนต์เราเครื่องยนต์เราแรงน้อยเราก็ใช้ขอบ14เครื่องยนต์เราแรงมากเราก็ใช้ขอบ15 ถามว่าขอบ14ขอบ15มันอยู่ที่เครื่องยนต์ของเราด้วยนะกำลังเครื่องยนต์เราแรงมากหรือแรงน้อย แล้วก็มันอยู่ที่เราอยากจะจัดหนักวิ่งทางไกลไหม หรือว่าจัดเบาถ้าจัดเบาก็แค่ล้อ14ก็พอ ถ้าจะจัดหนักจัดยาวก็ล้อ15นะครับ มันต่างกันตรงนั้นมันดีกันยังไงมันก็ต่างกันตรงนั้นแหละครับนะฮะท่านก็ไปลองไปเลือกเอานะว่ารถท่านเนี่ยบรรทุกหนักไหมไม่หนักเราก็ใช้ล้อ14ถ้ารถท่านหนักท่านก็ใช้ล้อ15ถ้าเครื่องยนต์ท่านแรงท่านก็ใช้ล้อ15ถ้าเครื่องยนต์ท่านไม่แรงท่านก็ใช้ล้อ14มันมีหลักการอยู่แค่นั้นเอง แต่ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงก็มันก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับบางคนถามมาในช่อง YouTube เนี่ยผมงงเลยนะงงเป็นไก่ตาแตกเลยคือบางทีต่อไปแล้วเขาหาว่าผมกวนก็ล้อ14กับล้อ15ตัวเลขมันก็ต่างกันอยู่แล้วอ่ะคุณไม่เห็นเหรอ <laughs> เดี๋ยวคนดูด่าผมอีกไม่หรอกครับล้อ14มันก็เล็กกว่าล้อ15นะครับเติมลมก็ได้น้อยกว่าหรืออาจจะเติมได้มากกว่าแต่ถามว่าล้อ15มันดีกว่าไหมยางใหญ่ยังไงมันก็ดีกว่านะครับความมาตรฐานมันก็เยอะกว่าแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ ขึ้นอยู่กับรถของเราด้วยนะครับนะมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เราจะเลือกใช้ว่ามันจะเอาแบบไหนนะครับแต่ถามว่าล้อ14เขาใช้ได้ไหมเขาก็จัดกัน 4-5 ตันเขาก็วิ่งกันได้ไม่เห็นเป็นไรนะครับมันอยู่ที่เราเลือกนะครับสรุปแล้วคือมันดีทั้งนั้นแหละแต่ว่า เราจะเลือกใช้แบบไหนแค่นั้นเองให้มันเหมาะกับตัวเราเนาะ